ตอนแรกที่ติดต่อมาเรื่องหนังอะค่ะก็ ไม่ได้ฟังก็ปฏิเสธไปก่อน
พอเป็นหนังคือปฏิเสธเลยเงี้ยเหรอ
ใช่เพราะว่าเราทำงานไงเราขายเครื่องสำอางอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ส่วนใหญ่บทที่ติดต่อมาก็จะค่อนข้างที่จะคล้ายๆกันเหมือนที่ขวัญเคยได้รับมาแล้วแต่พอตอนหลังที่พอพี่บุ๊กหรือคุณแม่ได้เล่าให้ฟัง
เออ เออ
แล้วก็ได้เล่าขยายความว่าเป็นประวัติศาสตร์หรือเป็นเรื่องจริงขวัญก็
จึ้งเลยต้องเล่นเลยอยากเล่นเลย
อืม ใช่เราก็ขอมาไหว้ก่อนแล้วก็หนูก็ไม่เข้าใจว่าตอนแรกก็ทำไมต้องรำให้ใคร
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ยจนก็คุณแม่ก็เล่าให้ฟังเราก็มาศึกษาเพิ่มเติมจนเราศรัทธาก่อนเราถึงจะทำ คุณแม่ คุณแม่เล่าให้ฟังอธิบายให้ฟังอะเพราะว่าเราก็ความรู้เรามีอยู่แค่นี้
อืม อ่า
ใช่ไหมแต่ว่าผู้ใหญ่หลายๆท่านคุณแม่เขาก็จะมีความรู้เท่านี้
อ่า
แล้วก็พี่บุ๊กก็เคารพครูบาอาจารย์ก็จะมีเรื่องราวของครูบาอาจารย์ขึ้นมาหน่อย แล้วก็พอเรารำเสร็จขวัญก็ได้มีโอกาสมากราบครูบาอาจารย์ที่นี่แล้วก็พี่จิวก็เล่าขยายความเข้าไปอีก
อืม
มันก็ยิ่งทำให้เรารู้แล้วว่าเรา ทำไมเราถึงต้องเล่นหนังเรื่องนี้แล้วเราทำให้ใคร คือขวัญไม่ได้เตรียมตัวอะไรนะคะคือเราเป็นนักแสดงเราทำใน part ของนักแสดงแล้วขวัญก็อยากสืบสานต่อสิ่งที่พี่บุ๊คเขาตั้งใจเขาหวังแล้ว หนูก็อยากทำให้ครูบาอาจารย์ทั้ง108ท่าน108ท่านที่คือมาทั่วทั้งประเทศนะคะ
อืม
ไม่ใช่มาแค่จังหวัดเดียวแล้วก็ทุกศาสตร์เลยมีหมดเราก็อยากให้ทุกคนที่เป็นลูกศิษย์ไม่ว่าจะศาสตร์ไหนแขนงไหนกลับมาไหว้ครูบาอาจารย์ที่นี่
อันนี้ถือเป็นครั้งแรกของขวัญไหมคะที่จะถือว่าเป็นการโกอินเตอร์อย่างแบบเต็มตัว
เออใช่ค่ะ
อีกหน่อยเราต้องเปลี่ยนจากนางหน้าเป็นนางเอกโกอินเตอร์
เออเรามีความคาด
ก็ไม่ถึงขนาดนั้นคือขวัญคิดว่า
เรามีความ
เป็นแรงบันดาลใจแล้วก็การ ร่วม งานระหว่างสองสัญชาติแล้วเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีที่ไม่ใช่มีแค่เฉพาะจุดเริ่มต้นแค่คนไทยอย่างเดียว
อืม
ที่เห็นความสำคัญของ ครูบาอาจารย์ทั้ง108องค์
ค่ะ
แต่ประเทศจีนคนจีนเขาเห็นความสำคัญในเรื่องนี้ก็มาจับมือประสานกันทำให้โปรเจกต์นี้สำเร็จขึ้นแล้วก็ตั้งใจจะทำให้ครูบาอาจารย์ทั้ง108ท่านหรือในอนาคตอาจจะมีมากกว่า108ท่าน ให้เป็นที่รู้จักต่อนานาประเทศหรือทั่วโลกค่ะก็ทุกอย่างก็ เราก็ทำให้ดีที่สุดทุกวันนะคะ ไม่รู้ต้องพูดอะไรอ่ะ
อืม
ใช่เราก็ ทำให้ครูอ่ะเพราะว่า แม่สร้างขวัญมา
อืม
ครูก็สร้างขวัญมาเหมือนกัน
อ่า
ขวัญในวันนี้มันก็เป็นวันหนึ่งที่ขวัญก็จะ
ถูก
เป็นส่วนหนึ่งเล็กๆที่จะทำให้ครูเป็นที่รู้จักต่อไทยและนานาประเทศค่ะ